วัดนอกปากทะเลครับ ได้มีโอกาสนะครับมาเที่ยววัดนอกปากทะเลครับ กับวิหารที่ชื่อว่าวิหารเรือเพตานิพพานัง อยู่ในบ้านแหลมครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ ชมภายนอกนะครับ ก็จะมีการสร้างนะครับ วิหารเป็นรูปเรือครับ นะเป็นรูปเรือ โอ้เรือนี้ลำใหญ่จริงๆนะครับ เป็นวิหารด้วยเป็นเรือด้วย อยู่ ริมถนนถ้าวิ่งมานะครับ ไปบ้านแหลม หรือจากปึกเตียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะไปสมุทรสาคร นะครับ ผ่านนาเกลือ ก็จะเจอ วัดอยู่ด้านซ้ายมือครับ อยู่ในพื้นที่ อำเภอบ้านแหลมนะครับ มีรูปปั้นเจ้าเงาะยืนอยู่ถือปิ่นโตกับดอกบัวด้วย ภายในวิหารครับ มีรูปพระนอนสามมิติ ด้านข้างเป็น ประติมากรรม นี่รูปเจ้าชายสิทธัตถะยืนดู นะครับ ด้านท้ายเรือก็เป็นใบพัดเรือครับ มีบันไดให้เดินขึ้นด้วยเป็นบันไดวน อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ ขึ้นบันไดวนมา ก็จะมาถึง เรือสำเภาด้านบนครับ นี่เป็นรูปจำลองเท้า วิรุณปัก เท้า วิรุณหก ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ จำลองเป็นเรือนะครับสำเภา ขึ้นมา ที่เรือสำเภา ก็จะเห็นนาเกลือ มาสักครู่นี้ผมมาจากปึกเตียนตรงนู้นนะวิ่งมาตั้งแต่ หัวหินครับมาเรื่อยๆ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 นะครับทริปนี้เป็นที่ทริปที่ ต้องการมาในเส้นทางที่ไม่เคยมานะครับ เผื่อจะได้ค้นพบเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆแล้วก็ได้มาเห็นวัด ปาก วัดนอกปากทะเลครับ ขึ้นไปดาดฟ้าเรือได้อีกนะครับลมแรงมากเลยนะครับ โอ้ย ชื่อวัดอะไรนะ นอกปากทะเล ได้มาแล้วนะครับ ที่ท่องเที่ยวแบบเส้นทางที่ไม่เคยมา หรือเคยมาแล้วในอดีตนานมากครับผมไม่เคยมาขับผ่านเส้นนี้น่าจะประมาณสัก สามสิบปีได้แล้วครับ นาเกลือ
เซเลยอะ
เทลงมาเลย เนี่ยเดี๋ยวนี่มีแอ่งนะเนี่ยเดี๋ยวนี่มีแอ่งนะเนี่ย
ใช่ตรงนั้นอะ
โอ้โห
แรงมาก
โอ้โห ขาสั่นเลย
อ๋อ นั่นไงรถวัดในอยู่นู่นฝั่งนู้น ที่ที่เต็นท์ไหนอะ
วัด วัดปากทะเล
ใน อันนี้นอก
นอกวัดนอกปากทะเลวัดไหน อันนี้ทะเล วัดนอกปากทะเลครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลิควิดโมลี่พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนีโดย วี พี เอ็น Auto Service จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า สอง เก้า สอง หก เก้า